อันนี้ผมจะพาเข้ามาชมวัดนะครับ เพราะว่า ขับรถพาอันนี้เขาก็จะมีกระป๋องทรายประเพณีขนทรายเข้าวัด เข้ามาก็จะได้เห็นคือของใหญ่ เมื่อสักครู่มองจากข้างล่างมาจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นอนอยู่ข้างบน ครับก็เลยอยากรู้ว่า คือวัดอะไร ก็ เขาบอกว่าขึ้นมาไหว้พระนอนทวาร อันนี้ก็คือของ ศิลปะทางพม่า ก็เหมือนเคยเห็นนะครับ วัดโบวี ต้องการหนึ่งอย่าง อันนี้มีชื่อ ก็คืออุทยานพุทธสถาน สุทธิจิตครับ ชื่อ เดี๋ยวผมจะพาขึ้น ขึ้นดู ก็ระหว่างทางก็มีตู้ ร่วมอนุโมทนาบุญ คนก็ ก็ระหว่างทางครับ ก็มีพระพุทธรูป ตอนนี้ มองจากข้างล่างขึ้นมาเด่นสง่ามาก เพราะว่า อยู่บนยอดเขาแล้วก็ มองเห็นพระนอนองค์ใหญ่ ได้ตามขึ้นมา เป็นพระนอนองค์ใหญ่อยู่บนยอดเขา ก็มีรูปปั้น ในวรรณคดีในเรื่องต่างๆ พระอภัยมณีก็ยังมี <coughs> ถ้านางผีเสื้อก็ยังมี สุดสาครก็ยังมี ในที่นี้ อ๋อนี่ครับเป็นศาลาด้วยในตัว เป็นพระพุทธรูป ประทานพร ด้วยในตัว มองมาจากข้างล่าง มองเห็นเด่นชัด โอ้ รังผึ้งก็ไปทำรัง ใต้เสียนใต้กรใต้ รังผึ้งเยอะมากนะผึ้ง มาทำรังอยู่ที่ฐาน พุทธรูปเยอะพอสมควร พระพุทธมงคลประทานพรครับ เป็นพระนอนองค์ใหญ่ ก็มองจากข้างล่างสวยงามทางโน้นก็เป็น พระพิฆเนศครับ กับพระพุทธรูปปาง ห้ามญาติ ก็ แต่ที่แน่ๆ ก็ เพิ่งทำรังหมดเลย ข้างล่างก็น่าจะเป็นศาลา หรือโบสถ์การเรียน ก็ <laughs> ก็มีเรื่อง อุทยานสวนน้ำ ครับ ก็ข้างบนก็ขึ้นไปก็คงจะเข้าก็ไม่เห็นอะไรก็คงเป็นศาลาการประเรียน ทั่วไป ก็คนที่ผ่านอำเภอจอมทองอยู่ใกล้น้ำตกแม่ยะครับ ก็จะมีก็จะเห็น ก็แวะชมได้ สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ได้อยู่ในแผนท่องเที่ยวนะครับ จะไปน้ำตกแม่ยะ พอดีอากูเขาบอกเส้นทางผิดก็เลย เห็นก็เลยแวะขึ้นเที่ยว นี่คือทางผ่าน